บ้าง
อ่า
อ่ะอันนี้เราก็รู้สึกว่าแบบ มีสิทธิ์นะ
คืออย่างนี้ฮะคือแม่แอปเนี่ยต้องจับตาดูกับน้องตีเนี่ยเพราะว่าอะไรนะคือโสดมานานแล้วตั้งแต่ขออนุญาตก็คือหย่ามาตั้งแต่ปี 2561
อืม
ไม่เคยมีข่าวว่าพี่แอปไปคบกับใค่ร
ใช
แต่สำหรับความรู้สึกหนูนะ อันนี้เด็กไป
เพราะอายุน้องอายุ24
26 ใช่
26 น้อง
26
ห่างห่าง14ค่ะ
26
14 ปี
ใช่
สำหรับหนูทำงานกับพี่แอฟหนูรู้ว่าสไตล์พี่แอฟเนี่ยชอบประมาณแบบแนวแบบกงยู
อ่าใช
สไตล์โอป่ป้ากงยู
พี่ก็มีสิทธิ์นะสิ
ฮะ
มีสิทธิ์อะไรอ่ะ
<laughs>
เขาชอบสไตล์โอปป้ากงยู
อ๋อ
กงยูไม่ใช่อา
เราคือกัน
อ๋อ
กง
ยุง
อ๋อเหรอฮะ
เราไม่ใช่กงยูเรากันยุงเพราะฉะนั้นหนูคิดว่าถ้าจะชอบอายุน้อยกว่าได้ไหมได้
ได้
แต่ หนูว่า14 ปีเยอะไป
เอ๊ะเดี๋ยวอะไรนะ
อะไรอ่ะใครพูดไม่เห็นมีใครพูดเลย
หูเธอไม่ได้ยินหรือเปล่า
อ๋อ หนูหูเช็คสายด้วย
เอาเหรอเหรอ
ล่าสุดเจ๊แจ็คกะลีนได้สัมภาษณ์พี่แอฟทักษอรแล้ว
เอาเหรอ
บอกว่าไง
พี่แจ็คกะลีนต้องให้เครดิตเจ๊แจ็คกะลีน
อ่ะ
ว่า
เขาตอบพี่แจ็คกะลีนมาชัดเจนแล้วพี่แอฟบอกว่าไม่ใช่
ไม่ใช่ตีเหรอ
ไม่ใช่ตี
อ้าวเหรอบอกเลยว่าไม่ใช่ตี
นั่น ปิดประตูจิ้นเลยเห็นไหม
ไม่ใช่
โอ้
หนูวิเคราะห์ถูก
จบ
ย
หนูบอกแล้วว่าถ้าเกิดสมมุติว่า พี่แอฟจะชอบผู้ชายหนูว่าเป็นสไตล์แบบโอปป้าตีตีถูกต้องแต่อายุต้องไม่ห่างกันเยอะขนาดนี้
อ่า
พี่เดาว่าเวลาไปลือไงชบแบบโอป้าตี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 มันเลยมีคำว่าตีออกมาอะไรอย่างเงี้ยอะไรเงี้ย
เอ้ย หรือว่าจะเป็นคนนี้ อ่ะชาวเน็ตตอนนี้ก็คือไม่ใช่น้องตีแต่กลายเป็นอีกคนนึงแล้วนะพี่เตนล่าสุด นี่นะ คืออะไรอ่ะแล้วบอกได้ไหมอ่ะ
หรือว่ามีละครด้วยกันหรือเปล่า
อ่ะเขาเคยเล่นละครด้วยกัน
คือพี่อะเอาตรงๆว่าไม่กล้าอนุญาตขอพูดตรงๆเลยไม่กล้าถามเพราะแอบเกรงใจพี่แอฟมากๆก็เลย
ค่ะ อืม
<laughs> ไม่ต้องอะไรมาก นะไปดูใน IG ของโพลิพัท
ค่ะ
พี่แอฟมาตอบ บอกว่าอักษรย่อกอยค่ะ
อะไรกันยุง
ก็เหมือนแซวเล่นๆแหละดิฉันก็เลยเข้าไปเมนตอบว่า
กงยู
หนูรอให้พี่แอฟมาตอบเองดีกว่าค่ะเนี่ยขออนุ่ญาตเพราะเกรงใจไง
อา
แหล่งข่าวเราล่าสุด
อืม
บอกว่าไงอีกอะ
แหล่งข่าวล่าสุดว่าผู้ชายคนนี้
ตีตีไหม
ไม่
ตีเหมือนกัน
ได้ใช้คำหน้าว่านายปกติ
อ่า
เอาแค่นี้
มีเครดิตเหรอ
แค่นี้พอไม่ต้องพูดแล้วจบจบ
มีเครดิต
แค่นี้พอ
ไม่ใช่นาย ไม่ใช่นาย เอ้า
เฮ้ยมีได้
เหรออะ
มีนายได้
มีนายแต่ว่ามันไม่ใช่นายเฉยๆ
นี่เขาเป็นไอ้นี่นะใช่ไหม
ก็ถูกไง
นี่ ถูกไหมเขาเป็นอันนี้นะ
ใช่ ใช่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 
ถูกก็นี่ไงเขาจะใช้อย่างนี้นี่เขาจะอย่างนี้ หนูรีบขยำเลย
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
หนูว่าเขียนเลยเขาเขียนว่านี่อ่ะพี่เต็นอ่ะ
หนูไม่ต้องขยำหรอก นี่ใช้อย่างนี้
อ๋อโอเค
ถูก
นี่เขาอย่างนี้
อ่ะ
นี่
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ข่าวต่อไปเดี๋ยว
เออไม่พอแล้วพอแล้วพอแล้วแค่นี้
เดี๋ยวรอพี่แอฟมาอัปเดตอีกทีหนึ่ง
เฮ้ยอย่าไปเก็บนะไปทิ้งนะ
นี่ขอโทษนะแล้วพวกเธอที่ขยับกันเนี่ย มันใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ด้วยนะ
ก็นี่ในแหล่งข่าวเขาก็บอกอ่ะ
เฮ้ย
ก็ใช่ไงแต่ว่าคิดว่าแหมเธอก็ต้องรอก่อนว่ามันใช่หรือเปล่า
ไม่พี่เดินขยำข่าวสองไปด้วย
โอเค
เรียกว่าเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับที่ได้มาจากการร่วมบุญกันครั้งนี้นะครับก็นำไปสร้างประโยชน์ต่อนะครับไม่ได้เก็บไว้เลย
เห็นไหมล่ะหล่อทั้งกายและใจ
ใช่ อืม
Daddy แพท
ค่ะ
และที่สำคัญคือวันนี้นะถ้าพูดตรงๆนะ
อ่า
แม่ไปหมุนวงล้อถ้าเกิดรู้ตัวเลขก่อนนะจะซื้อลอตเตอรี่ว่ะให้หลายๆเลขเลยอ่ะเข้าใจป่ะ
เออ เออ
แต่ว่าไม่รู้วันเนี้ย
เออ
แกเป็นคนจิตใหญ่อ่ะก็ทำให้มี วงวานล้อมรอบมากมายจริงๆ
เชื่อไหมว่าแฟนคลับเขาเยอะมากเลยอ่ะ
เพราะเขาเป็นคนทัศนคติดีอ่อนโยนอ่อนละมุนพี่แพท daddy
Daddy แพท
daddy daddy ที่ไม่ได้แปลว่าพ่อ
Daddy ที่ไม่ได้แปลว่าพ่อเมื่อวานไปถ่ายรายการศึก12ราศีกันมา
จ้า
อุ
เป็นยังไงคะ
ดูสิ
้ยตายแล้ว
ละมุนจัง
เนี่ยเวลาพี่เขาพูดนะเขาพูดแบบไม่มีใครกล้าแซวเขาเลยอ่ะ
อ๋อเหรอ
ออร่าเขาแบบครับก็อย่างครับ
แล้วเราวิ่ง
หนูจะแบบมองจะแซวเขาทันทีก็ไม่รู้จะหาคำไหนมาแซวว่ะ
เหมือนเวลาเขาจะพูดอะไรเราคงวิ่งเข้าไปแบบ
ใช่ก็พี่เขาแบบค่ะก็พี่เขาก็ดูแบบดีอะค่ะแล้วก็
อ๋อเหรอ
ราศีนี้ก็เป็นน่าจะเป็นพี่เขาค่ะอะไรอย่างเงี้ย
โทนเราจะดาวลงมาเลย
ไม่กล้าแซวไม่กล้าแซว
จริงขนาดหนูบอกว่า ดวงใครในช่วงนี้มีเกณฑ์จะมีคู่เป็นคนดังระดับซุปเปอร์สตาร์ หนูก็บอกพี่แพทแน่เลยค่ะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยมีข่าวเป็นคู่จิ้นกับพี่แอฟ
อ๋อ
เพราะดูรายการสามแซ่บค่ะ
อันนี้ ต้องไปติดตามในรายการศึก12ราศีนะ
เออ
ว่าคำตอบ
สรุป
ใช่เปล่าไม่เฉลยไปดูเอง
ของคุณจะเป็นยังไง ไม่เฉลยต้องไปดูเอาเอง
และทุกคนก็ตอบตามฉันหมดจะถูกหรือไม่ถูกไปดูกัน
ไอ้เจ้านี่เป็นคนเหนียวนำ
แต่ดูหน้าแล้วพอจะรู้แล้ว
แต่ว่า
ไปดูเองค่ะ3 ข้อเลย ใครจะเข้ามาก็ได้ไม่ได้ปิดถูกต้องไหมคะพี่แอฟ
เปิดไหมแม่เปิดไหม
ก็ปกติเอาว่าเราก็ใช้ชีวิตปกติเอาว่าจริงๆก็พวกเราก็เหมือนกันเราก็ใช้ชีวิตปกติเดี๋ยวอะไรมันจะเกิดมันก็เกิดเองอะค่ะ
ปล่อยให้เป็นธรรมชาติไป
อ่า ก็คือ
ปล่อยให้เป็นธรรมชาติ
ไม่ปิด
ธรรมชาติแต่ว่าก็มีความหวังอยู่ที่บุโกะนิดนึง
อ๋อว่า
รอบุโกะไปหาให้
เกาหลีเปิดจะพาไปหาโอป้าหน่อย
จริงไหมแม่ต้องน้อยกว่าไหมหรือว่าไม่ติดแล้ว
ยังไงก็ได้ยังไงก็ได้
อ่า
ขอให้คุยกันรู้เรื่อง
อืม
ไม่หรอกแล้วอีกอย่างหนึ่งบุโกะก็มีความรู้สึกก็คุยกับแพทนะว่าแม่แอฟเขาดูเลอค่าไงคนที่จะ
ใช
โอ้ย
เข้ามาก็เลยรู้สึกแบบว่าเราจะ
่
แบบ
เหมาะสมกับเขาไหม
เหมาะสมไหมอ่ะเราก็เลยบอกว่านี่ทุกคนหนุ่มๆถ้าเกิดรู้ว่าคุณสมบัติได้ก็ต้องร้องเพลงรู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอ
ต้องขอ
นี
ลอง
ลอง
ก็ต้องมีเพลงนี
่ น่ารักที่สุด
้
เพราะว่าแม่เขาว่าไม่ได้ปิดเพราะถ้าแม่เขาปิดเขาก็จะพูดแล้วว่า
ถู ก เขาปิดนะ
ไม่ถ้าเขาปิดเขาจะบอกไปเลยว่าโอ้ไม่โฟกัสเรื่องนี้เลยแต่นี้
ไม่โฟกัสเรื่องนี้เลย
ไม่พร้อมเลยอะไร
แม่ก็บอกว่า ธรรม
ใช
อย่างเงี้ยเหรอไม่เค่ยพูดนะว่าไม่พร้อม
ไม่เคยแม่ไม่เคยพูด
ไม่เคย
เพราะฉะนั้น
แม่บอกว่าปล่อยให้เป็นธรรมชาติแปลว่าถ้ามี
ใช
ฉันก็ลอ่งดู
ลองคุยได
ลองคุยได้
้ก็ศึกษาเป็นเพื่อนกันได้ก่อน
ถ้ามีแล้วดี
ใช
เพราะว่า
่
ถ้าคุณสมบัติคุณได้คุณก็ต้องอย่างที่บอกว่าร้องเพลงเลยรู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง
ลองเรื่องเลย
โอ้มีกองเชียร์ดีขนาดนี้มีหวังละ
นะ แน
ต้องขอบ่คุณกองเชียร์ค่ะ
เพิ่งจบ พี่แพท
แน่นอนก็ยังตอบเป็นพี่พาวแพทอยู่เป็นพี่แพทอยู่เพราะว่าเราก็อ่านข่าวอัปเดตเรื่องราวเราก็เห็นว่าพอไปออกรายการสามแซ่บเจอกันอย่างเงี้ยก็มีคนจิ้นชอบกัน
เคมีไหม อืม
แล้วก็มีรูปหน้าฟีดเยอะอย่างที่ลำไยบอกถ้าเป็นคู่จิ้นกันต้องเป็นคู่จิ้นคุณภาพแน่นอนเพราะฉะนั้นขอตอบว่าพี่แพทค่ะ
อืม
ครับ
แน่นอนข้อนี้ต้องใช่แล้วล่ะ